สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ตอนที่แล้วทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเอารูปร่างหน้าตาของคนเรานะครับ ที่ทำด้วย AI แล้วไม่ให้เคลื่อนไหวใส่ท่าทางต่างๆ รวมทั้งสถานที่ด้วย มีผู้สนใจเป็นอย่างมากเลยครับ ตอนนี้ก็เลยจะเอาตอนที่จะเอารูปเราเองนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายนะตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะทำเป็นซูเปอร์แมนเหาะดูตัวอย่างครับ เราต้องเตรียมรูปภาพของเราไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมดูรูปภาพผมจะเอารูปเนี้ยเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้นะเอารูปนี้นะถ่ายตอนนี้เลยล่ะนะครับโอเค เมื่อเราได้รูปเตรียมรูปแล้ว เดี๋ยวเราก็ เมื่อเราเตรียมรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเข้า Google ก่อนนะแล้วก็search หาตัวอะไรนะ Hailuo ใช่ไหมครับ H A I H Hailuo.ai ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเราก็ sign in นะครับ แล้วก็คลิก continue with Google คลิกถัดไป เมื่อกรอกรหัสผ่านแล้วนะครับ เราก็คลิกถัดไปเราเข้าสู่เนี่ยตรงนี้มีเครดิตอยู่100นะครับวันที่ 12 เราก็จะมาที่ create นะครับมีทั้ง image to video มี text to video แล้วก็มี subject reference reference ก็คือเอารูปภาพมาอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปคลิกตัวนี้ไปเพิ่มรูปภาพนะครับ รูปภาพเราอยู่ตรงนี้เราเอารูปนี้ก็ได้นะครับ เอาหน้าตรงเนาะ <coughs> เอาหน้าตรงนะครับ ถ่ายกันเห็นเห็นกันตอนนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกที่ confirm โอเคพอเราได้รูปหน้ามาทีนี้เราจะเขียน prompt ยังไงล่ะ เราก็จะไปเข้า Google Translate ก็แล้วกันนะครับเราบอกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสลับกันนะครับ เราบอกว่าผู้ชายนะผู้ชายใส่แว่นตาใช่ไหมใส่ชุดซุปเปอร์แมนเอาไหมซุปเปอร์แมนเนาะกำลังเหาะอยู่บนท้องฟ้า ข้างล่างเป็นตึกสูงในเมืองลองดูนะครับ ผู้ชายใส่แว่นตาใส่ชุดซูเปอร์แมนกำลังเหาะอยู่บนท้องฟ้าข้างล่างเป็นตึกสูงในเมือง Man wearing glasses put on the Superman costume flying in the sky below a tall building in the city เราก็ copy prompt ตรงนี้ไปคัดลอกปุ๊บเราก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ enable นะครับอยู่ฝั่งขวามือเนาะ แล้วเราก็เลื่อนมาจะใช้ 45 เหรียญนะครับ 45 เครดิตนะเรามีอยู่ 100 เราก็คลิกไปปุ๊บ แล้วก็จะมา generate ในช่อง ขวามือของเรานี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไร <coughs> เขาบอกว่า นะครับ จะใช้เวลาพอสมควรเนาะเกี่ยวเรื่องของแล้วก็อยากจะออกจาก การประมวลผลครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ครบ 100% นะครับ เอาละครับ เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับน่า ว้าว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  ว้าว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  เอาละเอาละเดี๋ยวคลิกดูเต็มตัว นั่นนั่น นี่ซูเปอร์แมนครับ ซูเปอร์แมนครับชิว โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับ ดาวน์โหลดสิครับอย่างนี้เราก็ต้องดาวน์โหลดแล้วนะครับมาตรงนี้นะครับคลิกที่ดาวน์โหลด โอเค เป็นไงบ้างครับซูเปอร์แมนเดี๋ยวดูตอนนี้ดู เนี่ย โอเคซูเปอร์แมนนะครับ เป็นไงบ้างครับพอได้นะโอ้ สุดยอดจริงๆครับ ไอตัว Hailuo นี้ก็ไฮเหลา Hailuo เนี่ยนะ ก็เป็นตัวเดียวกับ MiniMax นะครับ MiniMax นะครับเป็นไงครับพอได้นะโอ้โหนี่เอาไปลองไปทำกันดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้า สนใจเรื่อง AI ดูช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ เป็นไงครับถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ